สวัสดีครับ วันนี้ก็ไม่ได้มารีวิวเรื่องคีย์บอร์ด จะมารีวิวเรื่องเกี่ยวกับแอปที่ไว้ทำ percussion เวลาเล่นนะครับ ก็ชื่อแอป BAMPART ตัวนี้นะครับผม ซูม ตัวนี้นะครับ ใครที่ใช้แอปนี้แล้วต้องการ percussion นะครับ ผมทำ percussion ไว้หลาย loop มาอุ้ย ผมทำไว้หลาย loop นะครับ เข้าชื่อผมได้เลยตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหม เดี๋ยวผมจะพิมพ์ชื่อไว้ใต้ลิงก์แล้วกันนะครับ ใช้ชื่อนี้นะครับ ก็ที่ทำไว้ก็มีหลายอันนะครับ หลักๆก็จะเป็นพวกสามช่านะครับ โอ้ลื่น สามช่าก็ลองฟัง pattern ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีคาเบลเปล่า สามช่า สามช่ารำวง ก็มี ครับ จังหวะ dance ก็เป็นอันนี้นะครับ ใช้เล่นกับเพลง dance นะฮะ มาสะท้อนหน่อยนะครับอันนี้คลิปแบบไปเร็วๆแล้วกัน ก็ประมาณนี้นะครับที่ทำไว้นะครับ ก็คือ ใครที่ขี้เกียจทำนะครับ โหลดแอปนี้มาแล้ว แล้วก็มา search ค้นหาชื่อผมได้เลยนะครับ ค้นหาชื่อผมแล้วก็สามารถเอาที่ผมทำไปเล่นได้เลยนะครับ ในการค้นหา loop นะก็แค่นี้แหละครับ ส่วนใครที่อยากรู้ว่าวิธีสร้างยังไง loop ยังไงเล่น อยากรู้ตั้งแต่เบื้องต้นเลยคือ ว่ามันโปรแกรมนี้มันใช้ยังไงก็ inbox มาได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะบอกวิธีให้นะครับผม แต่ บอกได้เลยว่าแอปนี้ดีครับ ใช้สร้างจังหวะใช้เล่นจังหวะได้นะครับ